สวัสดีครับ <coughs> เพจร้านนัสนาลมของสะสมนะครับ ก็วันนี้ <coughs> รีวิวเล็กๆนะครับ ก็มาเดี๋ยวจะมีของ พัสดุส่งมาอีกนะครับ เหรียญที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ คัดเหรียญคัดเหรียญส่งลูกค้านะครับ นี่เหมือนที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆมีแค่นี้เพื่อนๆก็ กำไรแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ อันนี้เดี๋ยวจะส่งนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ <coughs> เหรียญพวกนี้ผมจะแนะนำให้เก็บนะครับ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับ เพื่อนๆเหรียญตัวยอดนิยมนะครับ นี่นะครับ มีอะไรบ้าง มีเหรียญบาทปีสองเก้ามีเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง มีเหรียญห้าเป็นปีสี่หกนะครับ พวกนี้คือจะ <coughs> ลูกค้าจะสั่งผมมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเข้ามาอีก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแกะกล่องผมก็จะ รีวิว ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ส่งอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> อันนี้ก็ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ก็มาถ่ายคลิปลงเล่นๆนะครับ ก่อนจัดส่งแล้วก็อันนี้สักหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ทำความสะอาดใช้ยางลบนะครับ ถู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 นะครับ เล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับ นี่ อันนี้เหรียญนี้ก็เดี๋ยวก็ส่งนะครับ เหรียญสิบปีสี่หนึ่ง นี่นะครับ นะครับ ถ้ามีก็ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ ถ้า พอใจในราคาที่เสนอไปก็ผมซื้อหมดนะครับ อืมแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญวันนี้ เหรียญไส้เลื่อนนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สังเกตก่อนใช้นะครับ เหรียญพวกนี้มีราคานะครับ นี่ เหรียญเยอะครับ ผมไม่ค่อย มีเวลาได้คัด ให้ลูกค้าดูนะครับ เหมือนแปลกๆเจอแบบนี้เพื่อนๆก็เก็บไว้ได้นะครับ เนี่ยเนื้อเกินมีเรือแบบเนี้ย นะครับ ก็ คลิป สั้นๆนะครับ มันทำให้เพื่อนๆดูนี่ว่า พวกนี้ที่ผมแนะนำให้เก็บอ่ะ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คของส่งลูกค้าแล้ว ก็ ไว้เจอกันคลิปเต็มๆนะครับ อันนี้ก็คลิปรีวิวเล็กๆนะครับ ก็มีเหรียญมีอะไรเพื่อนๆก็ส่งมาสอบถามราคาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็มาแป๊บเดียวครับวันนี้ไปแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ